สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ Q
ทำไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปก.พี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า Facebook ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม MOU กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืนสู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามการดำเนินงานของกรมพัฒนาที่ดินนะคะในเรื่องของการพัฒนาที่ดินแล้วก็อนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงล้านช้างค่ะแต่ว่าเขามีวิธีการในการดำเนินการอย่างไรแล้วเกษตรกรนั้นได้รับประโยชน์มากน้อยแค่ไหนติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
การขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานีพัฒนาที่ดินเชียงราย ที่สนับสนุนงานโครงการส่งเสริมระบบการจัดการที่ดิน เพื่อพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืน ภายใต้กรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง ได้มีภารกิจสำคัญ ที่จะช่วยเหลือให้เกษตรกรจังหวัดเชียงราย พัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืน มีประสิทธิภาพ และการพัฒนาส่งเสริมเครือข่ายหมอดิน เพื่อการจัดการที่ดินเน้นเชิงรุกในพื้นที่ ขับเคลื่อนงานแบบบูรณาการ
การทำงานในครั้งนี้ภายใต้โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง กรมพัฒนาที่ดินกับหน่วยงานที่บูรณาการกันนะครับ ไม่ว่าของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ของ หน่วยงานในท้องถิ่น แล้วก็ เกษตรกร หมอดิน ชุมชนรวมถึง หน่วยงานภาคี มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาวิทยาลัยราชภัฏ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรอิสระในโครงการนี้ เราสามารถที่จะร่วมมือกันได้ หนึ่งก็คือ เราได้ดำเนินการ ประชาสัมพันธ์ ถ้าทางกรมพัฒนาที่ดินจะใช้เรื่องแผนที่ AgriMap นะครับ ซึ่งความเหมาะสมกับการปลูกพืชในแต่ละพื้นที่ว่าจะมีความเหมาะสมแบบไหน โดยเอาตรงนี้เป็นพื้นฐาน แล้วก็เข้าไปบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ บัตรดินดีก็เป็นเหมือนแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรสามารถใช้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ทำให้เกษตรกรร่วมมือกับเราเป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกร สนใจและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดินในพื้นที่เกษตรกรสามารถรู้ข้อมูลด้าน ทางข้อมูลทาง AgriMap ข้อมูลทางดิน ข้อมูล น้ำ ข้อมูลการใช้ประโยชน์และการตัดสินใจในการทำการเกษตร ส่วนใหญ่ในบัตรดินดีนั้นจะมีรายละเอียด ที่ สามารถ เกษตรกรสามารถเข้าไปได้ใช้แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะโหลดในแอปพลิเคชันของมือถือสมาร์ทโฟนต่างๆ
ในส่วนของการทำเกษตรนะมีพื้นที่นาอยู่ 14 ไร่ แล้วก็เป็นที่ของแปลงเรียนรู้อยู่อีก 4 ไร่กับ 2 งานนะครับเพื่อเป็นแปลงสาธิตส่วนในเรื่องของบัตรดินดีเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่เนาะ ซึ่งก็ต้องศึกษาเรียนรู้อยู่นะฮะเพราะว่ามันเข้าถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ต้องใช้สมาร์ทโฟนเนาะแต่ในส่วนของบัตรดินดีนั้นมันจะมีข้อมูลหลายๆอย่างเกี่ยวกับพื้นที่เกี่ยวกับสภาพน้ำเกี่ยวกับ กลุ่มดินนะฮะ แล้วก็สภาพพื้นดินว่าจะเหมาะสมกับ ปลูกพืชอะไร
วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางโครงการแม่โขงล้านช้าง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็คือกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับที่ร่วมโครงการ ในวันนี้กรมพัฒนาที่ดินก็ได้มาแนะนำเกี่ยวกับ การวิเคราะห์ดิน การตรวจดินว่าเราทำเพื่ออะไร แล้วก็มีประโยชน์อะไร อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ ได้มาแนะนำโครงการบัตรดินดี จะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งทำให้เกษตรกร ติดต่อกรมพัฒนาที่ดินได้ง่ายขึ้น มีแนวทางในการ ได้รับความรู้จากกรมพัฒนาที่ดิน และมีการติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยบัตรดินดีเนี่ยสามารถติดต่อขอรับได้ที่ สถานีพัฒนาที่ดินของแต่ละจังหวัดครับ อย่างของที่เชียงรายเนี่ยจะขอรับบัตรได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายนะครับ อยู่ที่นางแล ผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินเป็น pH Test Kit เนี่ยสามารถใช้ทดแทนเครื่องมือที่มีราคาสูงได้ แล้วก็เป็นชุดเร็วที่สามารถตรวจสอบให้รู้ผลภายใน 5 นาที แล้วในการนี้ก็ยังมีการเก็บดินในส่วนที่เหลือเพื่อไปตรวจสอบยัง แลบที่อยู่ในแต่ละภาค
การเก็บตัวอย่างดิน จะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะเนื่องจากว่าการที่จะได้ผลการวิเคราะห์ ที่ใช้ประโยชน์ได้เนี่ยเราจะต้องเก็บตัวอย่างดิน ต้องที่ถูกต้องเพื่อที่จะได้ตัวอย่างดิน ที่แท้จริงนะครับ จากนั้นก็จะเอาตัวอย่างมารวมกันแล้วก็เอามาผึ่งในร่ม ครับ พอดิน ค่อนข้างจะหมาดแล้วนะครับเราก็จะบดให้ละเอียด นะเก็บเอาพวกเศษรากพืชอะไรออกนะแล้วก็ แบ่ง ดินก็เป็น4ส่วนก็ ส่วนหนึ่งก็ประมาณ 300-400 กรัมนะอันนี้ก็ส่งเข้าห้องแลบวิเคราะห์เพื่อที่จะวิเคราะห์ผลในเรื่องของ ธาตุอาหารแล้วก็ pH ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินต่อไปนะจากนั้นก็ ทางห้องแลบก็จะเอาผลการวิเคราะห์ กลับมาให้เกษตรกรเพื่อที่จะเอามาใช้ประกอบการใช้ ดินในแปลงนั้นๆต่อไปครับผม
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจและอยากเข้าร่วมโครงการต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินทำได้ไม่ยากเลยนะคะคุณผู้ชมติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตนะคะหรือว่าสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดทุกจังหวัดเลยทั่วประเทศค่ะส่วนในช่วงหน้าพาไปดูตัวอย่างของเกษตรกรที่ทำการเกษตรแล้วประสบผลสำเร็จนะคะมีรายได้มีอาชีพที่มั่นคงเขาทำอย่างไรช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ